สวัสดีครับ คุณผู้ชมแฟนชาว YouTube พบกับโค้ชสนธยางามแยะ วันนี้วันสบายๆวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม 2563 วันนี้มีเกร็ด เล็กๆที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้ เด็กๆนักฟุตบอลที่สนใจอยากจะประสบผลสำเร็จในกีฬาฟุตบอล จากที่เราเคยเป็นนักเตะฟุตบอลในระดับสมัครเล่น แล้วเราก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองเข้าสู่การเป็น นักฟุตบอลอาชีพในอนาคต งั้นการที่เราจะประสบผลสำเร็จก้าวข้ามจากนักเตะสมัครเล่นก้าวขั้นเป็น นักเตะอาชีพที่จะสร้างรายได้มาเลี้ยงตนเองและก็ สร้างรายได้ เลี้ยงครอบครัว สำหรับอาชีพนักฟุตบอลค่อนข้างจะใช้ เวลา นาน กว่าจะถึงความสำเร็จกว่าจะได้เป็น นักเตะอาชีพก็ต้องมีการฝึกหาซ้อมฝึกแล้วก็หาโค้ช ที่สร้างแรงบันดาลใจมีการฝึกทักษะ ที่ยอดเยี่ยม แล้วถึงท่านจะเข้าสู่ เป็นนักเตะอาชีพตามความใฝ่ฝัน งั้นจุดสิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องสภาพจิตใจ ถ้าเรามีจิตใจที่มีความมุ่งมั่น มีการอดทนอึด แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ท่านวางไว้ โค้ชสนธยาก็อยู่ในวงการ ฟุตบอลมาเป็นระยะเวลา 45 ปี ปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าของ ทีมสโมสรฟุตบอล MUANGCHANG United อยู่ในลีกสมัครเล่นของสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทย เชี่ยวชาญด้านการฝึกทักษะพื้นฐาน ของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การส่ง การ control ลูกบอลหรือการครอบครองลูกบอล ทักษะ การโหม่งและก็ทักษะการยิงประตู อันนี้ก็คือพื้นฐานเบื้องต้น ที่นักฟุตบอลทุกคนจะปล่อยปละละเลยไม่ได้สำหรับไอเดียวันนี้ที่จะสร้างแรง บันดาลใจก็เลยอยากจะเล่า การสร้างแรงบันดาลใจ ให้นักฟุตบอลที่สนใจ เราต้องหาไอดอลที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คือเปเล่ เปเล่นี่เป็นนักเตะชาวบราซิล เกิดอยู่ ในหมู่บ้านเล็กๆแถบ เรียกว่าอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย นะครับพื้นเพก็ค่อนข้างก็คล้ายๆกับประเทศไทย แต่ด้วย คุณพ่อ ก็เป็นนักฟุตบอลเก่าแต่ว่ามีอาชีพเป็น ช่างเหล็ก อยู่ใน ครอบครัวมีสภาพที่ค่อนข้างจะมีรายได้น้อยแต่ว่า ชาวบราซิลก็มีอาชีพที่จะสร้าง รายได้ให้เขาในกลุ่มที่มีรายได้น้อยก็คือกีฬาฟุตบอล นะกีฬาฟุตบอลงั้นเปเล่ก็เริ่มฝึกตั้งแต่เล็กๆโดยที่จะรวมกลุ่มในหมู่บ้านของเองก็คือคุณพ่อจะมี การสร้างทีมในหมู่บ้านเล็กๆเพื่อที่จะเอาเด็กๆมารวมทีมกันงั้นเปเล่ค่อนข้างจะไม่มีรองเท้า ใช้เท้าเปล่าลูกฟุตบอล ก็ไม่มีมีลูกเดียว งั้นก็คือพยายามสร้างแรงบันดาลใจรวมกลุ่มแล้วก็ฝึกทักษะ ตั้งแต่เล็กๆโดยใช้ไอดอล คือคุณพ่อ เป็นคนที่จะสอนเปเล่ในช่วงแรกๆเปเล่โดยการฝึกเอา หนังสติ๊กเอา เรียกว่ากาบมะพร้าวหรือกระดาษมาม้วนๆเป็นทรงกลม แล้วก็เตะใน ชายหาดหรือในพื้นที่อะไรที่มันเป็นลานที่จะมีก้อนกรวดมีก้อนดินนะช่วงแรกๆแล้วก็พัฒนาหลังจากกาบมะพร้าวมัดเป็นกลมทรงกลมหรือเขาอาจจะเอากระเพาะหมูขออะไรที่มันเป็นทรงกลมแล้วเขาก็จินตนาการฝึกทักษะการเลี้ยงการเดาะทุกอย่างนะพัฒนาหลายๆครั้งซ้อมหลายๆครั้งแล้วก็มาเดาะลูกมะนาวอะไรที่มันเป็นทรงกลมก็คือเขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องกีฬาอาชีพนักฟุตบอลแล้วเขาก็ไต่เต้าจากทีมท้องถิ่น จนเข้าสู่ มีสโมสรท้องถิ่นก็นำเปเล่มาขัดเกลา แล้วก็จนพออายุ 17 ปี เข้าสู่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติบราซิลและก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้แชมป์โลกก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติของไข่มุกดำ ราชาไข่มุกดำคือว่าเปเล่ของเราเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิลนะครับทุกท่านสามารถไป ค้นหาตาม Google อันนี้ก็คือไอดอล ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆที่สนใจอยากจะประสบผลสำเร็จในกีฬาฟุตบอลเหมือนเปเล่เป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยสุดได้พาบราซิลได้แชมป์โลก3 สมัย และเป็นตำนานของโลกที่ยังไม่มีผู้เล่น ที่อายุน้อยที่สุดแล้วได้แชมป์โลก นะเดี๋ยวยังไงผมก็จะดูว่าผู้เล่นแต่รู้สึกว่าการแชมป์โลกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวผมไปเช็คดูว่า นักเตะของฝรั่งเศส อีกคนหนึ่งอายุจะน้อยกว่า เปเล่จริงหรือเปล่าแต่ไปเช็คเผื่อที่จะมานำข้อเสนอแต่ว่ายังไงก็เปเล่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่น ที่อายุน้อยสุดในโลกที่เคยสัมผัส แชมป์โลกและก็แชมป์โลก3สมัยด้วยอันนี้ก็คือไอดอลแรงบันดาลใจที่จะ ช่วยเสริมเกื้อหนุน ให้เราประสบความสำเร็จในกีฬาฟุตบอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหนึ่งมีวินัย เราฝึกซ้อม แล้วก็ มีความรับผิดชอบแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จในกีฬาฟุตบอลสำหรับวันนี้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทางช่อง YouTube แต่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อทุกๆท่าน จะไม่ได้พลาดคลิป สาระข่าวสารในเรื่องกีฬาฟุตบอล แล้วก็ในเรื่องตลาด Forex กับโค้ชสนธยางามแยะ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ